ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาจอผักกาดอาหารเหนือนะคะ เราไปซื้อมานะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เริ่มเข้าหนาวแล้วนะคะ ก็จะมีผักกาดจ้อนนะคะ ทางเหนือเขาเรียกผักกาดจ้อน ขายตามซุปเปอร์นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาจอใส่ปีกไก่นะคะ อ่าบางคนอาจจะว่าอ่าทำไมถึงต้องจอใส่ปีกไก่เขาจอใส่แต่ หมูสามชั้นหรือกระดูกหมูกันนะคะ ทุกคนลองทำดูทำกินดูนะคะ ว่า อร่อยเหมือนกันนะคะ ใส่ปีกไก่เนี่ยนะคะ น้ำมันก็จะนัวหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าใส่หมูเนี่ย มันก็จะมันเยอะนะคะ ถ้าใส่สามชั้นหรือกระเดิกกระดูกหมูที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะหายากนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ อ่า ปีกไก่แทนนะคะ ทีนี้ มันก็อร่อยนะคะ ไม่แพ้เลย ไม่แพ้ใส่หมูเลยนะคะ อร่อยทุกคนลองทำดูซิว่า จะอร่อยไหมนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ต้มปีกไก่ก่อนนะคะ เรา จะให้ทุกคนดูนะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ผักกาดจอใส่ปีกไก่นะคะ ค่ะทุกคนมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะ ปีกไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ วันนี้เราใส่ อ่าเราจอเยอะนะคะ จอผักกาดวันนี้จอเยอะเลย ใส่ปีกไก่เยอะนะคะ นะใครไม่เคยกินก็ลองไปทำดูนะคะ อร่อยนะคะ ก็ เราจะปรุงนะคะ แล้วก็มีนี่กะปิ แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กะปิ แล้วก็น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แต่เรา ไม่ใส่ ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าแผ่นเราก็มีนะคะ แต่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ เราจะ จอแบบบ้านๆเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ จอแบบ สูตรโบราณโบราณของคนแก่คนเฒ่าที่เขากินกันนะคะ นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ถั่วเน่าแผ่นไปด้วยนะคะ แต่ของเราไม่ใส่นะคะ มีนะคะ มีหมดเลย นี่ผักกาดยอดเราเยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปก่อนนะคะ ค่ะทุกคนมาดู ตอนนี้นะคะ เราได้ใส่อ่า เครื่องทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ สีสันและหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่ถั่วเน่านะคะ สูตรของเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้ น้ำมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกเราก็มีนะคะ แต่เราไม่ใช้นะคะ เราใช้เป็นมะนาวนะคะ ใส่แทนมะขามก็ได้นะคะ มะนาวนี่ก็อร่อยนะคะทุกคนนะคะ ใช้เป็นมะนาวนี่ก็อร่อยไม่แพ้มะขามเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดลงไปนะคะ นี่ค่ะ สุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดจ้อนของเรางามๆนี่เลยนะคะ ใส่ลงไปวันนี้เราจะเยอะหน่อยจะแบ่งไปให้เพื่อนนะคะ จอเต็มหม้อเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเนาะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ผักเราก็เดือดได้ที่ยุบแล้วนะคะ เราก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ เราไม่ใช้เป็นมะขามเปียกนะคะ ใช้เป็นมะนาวก็ได้เนาะเอาละค่ะ เดี๋ยวมาดู หน้าตาอากาศจอของเราเนี่ย จะสีสันเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคน มาดูหน้าตา ผักกาดจอของเราน่ากินมากเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห กาดจอใส่ปีกไก่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ชิมรสชาติแล้วนัวมากเลยนะคะ นัวจริงๆ นี่ค่ะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็นึ่งข้าวรอไว้แล้วนะคะ นี่ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ตอนนี้ผักกาดจอของเราก็สุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูเนาะ นี่ ปิดแล้วนะคะ สีสันน่ากินมาก เห็นไหม กาดจอ นี่ค่ะทุกคนมาดูผักกาดจองเราน่ากินมากค่ะ นัวมากๆเลยนะคะ เห็นไหม นะคะ นี่ก็คือข้าวเหนียวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มกับน้ำพริกตาแดงนะคะ เราไม่ได้ ทอดพริกนะคะ พริกของเราก็มีนะคะ ขี้เกียจนะคะ กินกับน้ำพริกตาแดงนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็คนให้ทุกคนดูนะคะ ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ ผักชี นะคะ ส่วนนี้ก็ข้าวเหนียวนะคะ นึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาดแต่น้ำพริกตาแดงนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำพริกตาแดงมา จิ้มให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกตาแดงเราตำไว้ ตั้งหลายวันแล้วนะคะ เราไม่กินกับพริกทอดนะคะ เรากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็ จะจิ้มนิดๆนะคะ มาค่ะทุกคน กินจอผักกาดด้วยกันนะคะ อากาศหนาวๆ นี่จิ้มน้ำพริกตาแดงก่อนนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำแกง อืม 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 ล้ำมาก จิ้มกับพริกทอดก็ได้นะ ทีนี้พริกทอดมันก็จะเผ็ดเกินไป พริกตาแดงเราก็จิ้มนิดๆอย่างเงี้ย พอกินได้อยู่ เนื่องจาก เป็นโรคประจำตัวนะคะ กรดไหลย้อน อืม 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 อร่อยมาก อืม ใครที่ไม่อยากอ้วนก็ลองมาจอใส่ ไก่ดูนะคะ อกไก่ก็ได้อะไรก็ได้ ใส่หมูมันมันก็จะเยอะ อืม อืม อร่อย ลำ ลำขนาด อืม จิ้มพริกตาแดง อืม อืม นัวมาก อืม อืม จิ้มกับน้ำพริก แล้วก็มา อืม อืม นัว อืม พริกตาแดง อืม ลำ ลำจ้ะ อืม ใส่ มะนาวนี่นะ มันจะลำกว่า มันจะอร่อยกว่า น้ำมะขามด้วยซ้ำ อืม ใส่ อืม